ขอสำนึกดีและทักทายมิตรสหายสายป่าทุกท่านนะครับผม สายคนบ้าปลูกต้นไม้ วันนี้จะชวนมาดู พื้นที่ที่เป็นเขตแดนนะครับ มีคำถามว่าเราควรจะปลูกต้นไม้ห่างจากเขตแดนสักเท่าไหร่ดี อันนี้คือของจริงอยู่ที่สวนบุญผักพืชนะครับ คลองสิบสาม ปทุมธานี สวนของเราเองปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ข้างในที่เห็นศาลาน้อยนี่คือเป็นในเขตชุมชนของพวกเรานะครับ พื้นที่นี้จะเป็นลักษณะพื้นที่เส้นก๋วยเตี๋ยว หน้าแคบแต่ยาว ถัดมาที่กำลังอยู่ที่หน้าจอพี่น้องเห็นอยู่นี้ ก็คือเขตแดน ขวามือที่เป็นทุ่งนากว้างขวางนั้นก็คือของเพื่อนบ้านนะครับ แต่ต้นไม้นี่เป็นของเราที่ปลูกไว้ผมปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง ห้าสิบสาม ทยอยปลูกเรื่อยๆ ก็ สิบเอ็ด ย่าง สิบสอง ปี ต้นไม้ก็เติบโตไปตามลำดับ ประเด็นที่จะมาชี้ให้พี่น้องเห็นวันนี้ก็คือว่าเราควรห่างเขตแดนเท่าไหร่ ถนนนี่เป็นของเรานะฮะ เราขุดคลองไส้ไก่ที่กว้างประมาณ สามถึงสี่ เมตร ลึกประมาณ สอง เมตรแต่ตอนนี้กาลเวลาผ่านไปก็ตื้นเขินไปเยอะนะครับ ขุดคลองมาปั้นเป็นถนนเป็นกันชนเขตแดน แต่เวลาปลูกต้นไม้แล้วปลูกด้านเดียว เพราะถ้าปลูกด้านขวาอีกนะครับ ปลูกเป็นอุโมงค์ต้นไม้เนี่ยมีหวังทะเลาะกับเพื่อนบ้านแน่ เพราะพี่น้องดูนะครับ ต้นไม้สิบปี ดูกิ่งก้านสาขาเขาแผ่ขยายออกไป มันแผ่ขยายออกมาประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับก็คือมาชนแดนพอดีเลย ดูจากภาพนะครับ นี่คือต้นยางนา ผมปลูกต้นไม้เขตแดนนี่จะเป็นปลูกต้นยางนากับต้นตะเคียน เพราะมันเป็นต้นไม้ที่ตรงดีนะครับ ไม่เกะกะ ละรานเพื่อนบ้านมาก หรือไม่แผ่ขยายมาก ขนาดนี้กิ่งก้านก็ยังแผ่ออกมายื่นออกมาเยอะมาก นั้นก็เผื่อไว้ประมาณ สี่เมตรสี่เมตรนี่คือแนวถนนนี่นะฮะ แต่เราไม่ได้ล้อมรั้ว มันก็คือใช้ร่วมกันกับเพื่อนบ้าน เขาก็มาอาศัยเรา แต่บริบทของแต่ละพื้นที่ของพี่น้องเนี่ย มันก็แล้วแต่นะฮะ ว่าเพื่อนบ้านของท่านเนี่ยคุยกันรู้เรื่องไหม ท่านจะปลูกให้ชิดแดน ก็ต้องคุยกัน แต่อันเนี้ยเราแบบเอาสบายใจทุกฝ่าย ก็ไม่ชิดแดนมากก็ห่างจากพื้นที่เขตแดน ซึ่งจริงๆมันเป็นที่ของเราก็จริงแหละ แต่มันปลูกก็จะทะเลาะกันเปล่าๆ แล้วก็ ปลูกเนี่ย ผมก็ ต้องรดน้ำด้วยนะครับ ตอนปลูกใหม่ๆนี่ก็เหนื่อยหน่อย รดน้ำ ตัดหญ้า ช่วงแรกๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าคาเยอะ ตอนรดน้ำผมก็ไปเอากระบวยวักน้ำในคลองไส้ไก่นี่แหละ เนี่ยคลองไส้ไก่ที่เห็นตรงนี้นะครับ กว้างประมาณ สามถึงสี่ เมตรเนี่ย รดทีละต้นทีละต้นนะครับ กว่าจะเติบโตมาจนถึงวันนี้ แต่เราก็มองเห็นอนาคตว่าภายใน สองถึงสาม ปี ช่วงที่เริ่มต้นปลูกนะครับ ผมจะสบาย เพราะว่าเมื่อ รากต้นยางนา ไปถึง คลองซะแล้วนะครับ ผมก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับ สิ่งที่ต้องมาดูแลบ้างเนาะวันนี้ก็คือกิ่งก้านสาขาที่เขาแผ่ขยายออกไปเนี่ย มันจะไปบดบังนาข้าวเพื่อนบ้านหรือไม่ นะครับ อันนี้ก็ต้องดู อีกทีหนึ่งแต่ดูจากตรงนี้ก็ไม่ได้บดบังอะไร แต่เราต้องคอยมาดูบ้างนะครับ ก็เหนื่อยประมาณ สองถึงสาม ปีแรก จากนั้นก็สบายเนี่ยผมก็ แทบจะไม่ค่อยได้ได้ดูอะไรนะครับ แทบจะไม่ต้องตัดอะไรมากมาย ก็มาเดินเยี่ยมชมบ้างในยามที่ได้กลับมาที่สวนแห่งนี้นะครับ เพราะเรามีความผูกพันกับต้นไม้ เราปลูกมันทุกต้น ปลูกเองกับมือ นี่ถือว่าเป็นรั้วทองคำเขียว นะครับ ต้นไม้ ที่เป็นแนวรั้วนี้ มีประมาณ ห้าร้อย ต้น พอพื้นที่รั้วเนี่ยยาวประมาณ หนึ่งพัน เมตร ผมปลูกระยะประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม เมตร ก็จะประมาณ ห้าร้อย ต้น เป็นเขตแดนที่ยาวมากนะครับ เพราะว่ามันพื้นที่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว หน้าแคบแต่ยาว นั้นมันจะเห็นเป็นเส้นตรง ถ้ามองไกลๆจะเห็นเป็นกำแพงต้นไม้ ตอนนี้ใครผ่านไปผ่านมาถนนเรียบคลองสิบสามนะครับ หรือว่าคลองระพีพัฒน์ ก็จะเห็นต้นไม้ตรงเนี้ย ที่เป็น เรียกว่าแลนด์มาร์กเลยแหละ จุดสะดุดตา ขับรถแล้วต้องเหลียวหลังมองนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีกำแพงต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้เชียวหรือ ปกติจะเห็นเป็นแต่วัดนะฮะที่ปลูก จะมีบ้านชุมชนคน สักกี่มากน้อยที่จะปลูกไม้ป่าแบบนี้ ก็จะมีบางต้นที่เติบโตใหญ่โตมากมายนะครับ โดยเฉพาะต้นที่เห็นกลาง ข้างหน้านี้นะฮะก็เป็นต้นยางนา ก็ได้ประมาณถังหนึ่งแล้วเนี่ย ประมาณถังสี ต้นขนาดนี้นะฮะประมาณถังสี สูงประมาณ ยี่สิบ เมตร อายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี แต่ทำไมมันโตกว่าเพื่อนผมก็ไม่ทราบได้นะครับ ดูโคนอวบมาก ตอนนี้ก็เริ่มมีนกเข้ามาอาศัยอยู่เรื่อยๆนะครับ เนี่ยสังเกต จะมีขี้นก ที่กลางคืนมันมาพักผ่อนมานอนกับเราอยู่ที่นี่ ต้นยางนานี่นะครับ ยาวเอียดเลียดเลย หนึ่งพัน เมตร พี่น้องคิดดูแนวรั้ว ผมเคยนำเสนอ ไปแล้วนะครับ เรื่องการจัดสรรพื้นที่เขตแดน อันนี้คือเราทำเมื่อสิบปีที่แล้วเราไม่มีประสบการณ์ เราเอาคลอง คลองที่เห็นตรงนี้ ไว้ในที่พื้นที่ตัวเอง อันนี้ผมแนะนำเพื่อนหลายคนไป ซึ่งเขาก็ทำตาม ว่าให้เอาคลองไว้ เอาคลองมาสลับกับถนน นะครับ ถ้าผมย้อนเวลาไปได้ ผมจะเอาคลองเนี่ยมาอยู่ข้างนอก มาเป็นแนวกันชน แล้วก็ปั้นเป็นคันแดนสักสองเมตร ถัดมาเป็นคลอง แล้วถนนไปอยู่ข้างใน ถนนไปเป็นคลองณปัจจุบันนี้ ซึ่งเราจะสามารถปลูกเป็นอุโมงค์ต้นไม้ได้ เราก็จะทำเป็นถนนอุโมงค์รอบพื้นที่ไปเลย แต่นี่เราย้อนเวลาไม่ได้ ก็เลยแนะนำให้เพื่อนหลายคนละที่ทำตามที่ผมแนะนำไป เพราะว่าถ้าคลองอยู่ แทนถนนณวันนี้นะท่านลองนึกภาพนะครับ ถ้าตรงเนี้ยเป็นคลอง มันจะกันไฟได้ด้วย นะครับ กันวัวกันควายเป็นแนวรั้วโดยธรรมชาติ แต่ว่าเขตแดนคันเขตแดนก็อาจจะกว้างสักสองเมตร นะครับ คันเขตแดนจริงๆกว้างสองเมตร ถัดมาจะเป็นคลองเข้าไปก็จะเป็นถนน แล้วก็ทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้ได้เลย แต่ของเรานี้สิบปีที่แล้วไม่มีใครบอก ไม่มีใครแนะนำนะฮะ อันนี้ใครที่ดูคลิปแล้วจะเอาไปปรับใช้ ก็ลองไปพิจารณาดู ตอนนี้เราก็เลยเสียโอกาสพื้นที่ เพราะว่าเมื่อถนนอยู่ข้างนอกปุ๊บ เราปลูกเป็นอุโมงค์ต้นไม้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าปลูกด้านขวาอีกก็จะทะเลาะกับเพื่อนบ้าน แต่ถ้าเราย้ายถนนมาอยู่ข้างใน ถ้าย้อนเวลาไปได้นะครับ ถนนมาอยู่ข้างใน เราจะปลูกเป็นอุโมงค์ต้นไม้ได้ คลองมาอยู่ข้างนอก คลองก็เป็นแนวกันชน เดี๋ยวจะไปดูตรงที่เขาจุดไฟนะครับ มันมันลวกต้นไม้เราด้วย มีปัญหาของการจุดไฟของเพื่อนบ้านเนี่ย ที่พวกทำนาเนี่ยครับ ลามเข้าไปไหม้ของต้นไม้เราเนี่ย หลายแปลงนะครับ ที่มีประสบการณ์ ของผมก็มีเหมือนกัน ช่วงแรกๆก็ลุ้นกัน ทุกครั้งไปที่เขาจุดไฟ ก็มี ลามเข้ามาลวกถึงต้นก็มีนะครับ แต่ตอนนี้มันก็ไหม้ ปลายยอดบ้างก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าโอเคยังหยวนหยวน นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมถึงอยากจะแนะนำให้พี่น้องเอา คลองไว้ด้านนอกเพื่อแนวเป็นแนวกันไฟด้วย เป็นกันวัวกันควายเป็นกันชนด้วย แล้วเราเอาถนนไว้ ในพื้นที่ เราก็จะได้ปลูกเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างประจักษ์พยาน ที่ทำมาแล้วกับมือ แต่ถ้าวันนี้มันก็โอเคเราพอใจอยู่นะครับ เราก็พอใจ เพราะว่ามันก็เติบโตไปสบายไปหน้า แทนที่จะเป็น รั้วมีแต่หญ้าคา แนวเขตแดนมีแต่หญ้าคา ก็ปรากฏว่ากลายเป็นต้นไม้ที่มีค่าทางเศรษฐกิจ อันนี้เราจะเห็นว่าเขาเผานาเนี่ย หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนะฮะ เผาตอซังมันก็จะมาลวก ปลายยอดยางนาเราเห็นไหมฮะ เผาเป็นสีแดงๆโดนไฟลวก ก็ไม่มีผลกระทบอะไร แต่จะมีผลกระทบทางจิตใจนิดหน่อย แต่ว่าอย่างว่าแหละเราอยู่ด้วยกันเนาะ ก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน พูดอย่างนี้ดีกว่า ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เขาก็พยายามดูแลให้นะครับ อันนี้ถึงจะอยู่ด้วยกันได้อย่างผาสุก นี่ก็ต้นที่ต้นไม้ที่มันโดนลวกบ้างนิดหน่อย ก็ไม่ถึงต้นแต่ปีแรกๆนี่โดนลวกเข้าไปถึงต้นเลยนะฮะ ไฟมันกระโดดข้ามไปไหม้ถึงต้นไม้เราเลย ก็ให้พี่น้องดูนะฮะว่าพื้นที่เขตแดนควรจะจัดสรรอย่างไร ควรจะห่างกันเท่าไหร่ ถ้าคุยกันดีรู้เรื่อง บอกว่าขอปลูกไม้เขตแดนแบ่งกันคนละครึ่ง บางพื้นที่บางท่านเขาก็ทำแบบนี้ นะครับ ตอนหลังก็ เพื่อนบ้านหลายคนก็เปิดวิสัยทัศน์ กว้างไกลปลูกไปเลยนะครับ ก็ถือว่าหยวนหยวนได้ โอโซนได้ร่มไม้ อันเนี้ย เพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็มาอาศัยร่มไม้เรานะครับ แถมด้วยทิ้งขยะให้เราอีกต่างหาก ถือว่าเป็นของแถม เพราะว่าถ้าไม่มีต้นไม้เลยเขาก็ไม่มีที่ ไม่มีที่ร่มเลยนะครับ เนี่ยลองดูทุ่งนาทั่วไป ไม่มีร่มเลย ไม่มีที่จะหลบแดดหลบฝน แต่เขาก็มาอาศัยร่มต้นไม้เรานี่เอง ก็อย่างว่านะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยอยู่ไปอย่างสมานฉันท์ ก็ก็บอกกันไปบ้างนะครับถ้ามันทิ้งขยะเละละเกินไปก็ต้องบอกกันบ้าง ก็บอกอยู่นะครับบอกกันไปบ้างแล้ว แล้วก็ ดูแลให้จัดการให้อ่า นี่แหละคือสังคมไทยนะครับอยู่ด้วยกัน อย่างเอื้ออารีถึงจะอยู่ด้วยกันผาสุก ถ้าไปเอาถูกเอาผิดเอาเป็นเอาตายมากมันจะอยู่กันยากนะครับ นอกจาก บางคนบางพื้นที่ที่มันเบียดบังกันจนเกินไป มันก็ต้องมีบ้าง อันนั้นก็แล้วแต่ แล้วแต่กรณีแล้วแต่ราย แต่ของผมก็พอเป็นไปได้อยู่ นั้นเขตแดนตรงนี้กลายเป็นกำแพงยาว หนึ่งพัน เมตรหรือหนึ่งกิโลเมตรนั่นเอง เพราะว่าพื้นที่มันเป็นหน้าแคบแต่ยาวนะครับ ต้นไม้เราก็สบายไปหน้าอันนี้ของจริง ช่วงปีแรกๆ สองสาม ปีแรกเนี่ยผมจะเหนื่อยหน่อย กับการมา รดน้ำคอยตัดหญ้า ตัดเถาวัลย์ เพื่อไม่ให้มันรัดยอด นะครับ ตอนนี้ก็เติบใหญ่ สูงชะลูดไปเรื่อยแล้วมันก็ชอบน้ำเนาะต้นยางนา เรามีคลองไส้ไก่อยู่ข้างๆนั่นเอง ก็เสียดายอยู่ ถ้าผม คิดได้เมื่อสิบปีที่แล้ว เอาคลองไว้ข้างนอก เอาถนนไว้ข้างใน ผมจะปลูกเป็นอุโมงค์ต้นไม้ข้างในได้เลย นะครับ ก็เลยเป็น กรณีศึกษาให้เพื่อนที่กำลังทำแปลง ลองไปพิจารณาดูข้อมูลนี้ท่านจะเห็นดีเห็นงามหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่พิจารณา พื้นที่เขตแดนควรจัดสรรจัดการกันอย่างไร ให้มันดีให้มันเหมาะสม แล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกเขตแดนควรจะเป็นต้นอะไร ผมก็จะเป็นต้นที่ตรงสูงชะลูด ก็ไม่พ้นยางนาตะเคียน ต้นกระบากอะไรพวกนี้นะฮะ ที่สูงชะลูดไม่เกะกะ มากมายนัก ก็จะเห็นต้นเป็นลำเทียนเลย ตอนนี้ก็เติบใหญ่ไปเรื่อยนะครับ แล้วการที่มันปลูกถี่เนาะประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม เมตร มันก็แข่งกัน นะครับ สูงชะลูด เติบใหญ่โตไป ไม่ยอมแพ้กัน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงปลูกไม้ถี่ อันนี้ก็ให้เห็นว่าเราทำมาแล้วก็เห็น อย่างนี้ สิบเอ็ด ปี สิบสอง ปีมันเป็นอย่างนี้ การจัดการพื้นที่ ที่เอาถนนไว้ข้างนอกมันเป็นอย่างนี้ เอาละครับ ขอบคุณเพื่อนมิตรทุกท่านนะฮะ ที่ เยี่ยมชมเข้ามา ถ้าเป็นประโยชน์ก็ ลองไปปรับใช้ดูนะครับผม อ้าว ขอบพระคุณครับ